ครับชื่อกิติพรพวกศศิพันธ์นะครับชื่อเล่นชื่อไฮครับเป็นอาชีพนักศึกษาครับจากก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนมกราคมปีนี้นะครับผมมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ93กิโลกรัมครับ ครับ
93ดูอย่างนี้ไม่น่าจะถึงเลยนะคะ
ครับ คือตอนนั้นก็คือตัวมันใหญ่มากเลยครับแล้วเวลาไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อกางเกงไปซื้อเสื้อมันก็จะหาไซส์ไม่ได้ครับแล้วเวลา ออกกำลังกายไปเล่นกีฬากับเพื่อนมันก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายครับทำอะไรก็จะรู้สึกอึดอัดไปหมดเลยครับก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์สลิมครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ครับว่าจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ครับก็เริ่มรับประทานสลิมเดือนแรกนะครับ รับประทานวันละ2ซองครับ ก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ควบคู่กับการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมง
ครับหลังเลิกเรียนตอนเย็นครับ
ต่อวัน ค่ะ
โดยก่อนออกกำลังกายก็ทานโอมิก1ซองครับ ครับ
อืม
โดยผลลัพธ์ที่ได้ในเดือนแรกนะครับ ซึ่งผมก็ตกใจกับผลลัพธ์ของตัวเองเหมือนกันครับน้ำหนักจาก93กิโลกรัมครับลดลงเหลือ78กิโลกรัมครับ
93เหลือ78
ครับ 15กิโลครับ
โหลดลงเดือนเดียว 15 กิโล
เดือนเดียวครับ ครับแล้วหลังจากนั้นก็ ทานต่อเนื่องมาในเดือนที่2คือออกกำลังกายทานสลิมเหมือนเดิมครับแล้วก็ควบคู่กับการควบคุมอาหารครับคือรับประทาน อาหารเช้ากับอาหารกลางวันปกติแต่อาหารเย็นจะเป็นพวกผักพวกสลัดอย่างนี้ครับ
อืม
เดือนที่2ก็ลดอีกประมาณ10กิโลครับ
10 กิโลเดือนที่แล้ว10เดือนแรก15 เป็นกับอีก10เป็น25
ครับ ก็
กิโล
ครับ
โอ้โห
เหลือประมาณ68กิโลกรัมครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หยุดทานสลิมไปครับแต่ยังคงออกกำลังกายและก็ทานโอมอยู่นะครับ
อืม
เดือนมีนาคมก็ลดลงประมาณ3กิโลครับก็เหลือประมาณ65ครับ
โอ
และหลังจากนั้น้ก็หยุดทานสลิมไปเลยครับหยุดทานสลิมมาจนถึงปัจจุบันนี้เดือนกรกฎาคมครับน้ำหนักตัวก็ยังอยู่ที่65ครับ
โอ้โหรวมรวมแล้วลดมากี่กิโลแล้วคะ
ครับ รวมประมาณ25กิโลครับ
25 กิโลใน3
ครับ
เดือน
ครับ
โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆ
ครับ